โอเคครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยกับ DJ เต้ย กับ part นี้นะครับ เรากลับมางงกันต่อครับว่านี่คือฟ้าหรือเปล่านะครับ ก็เมื่อกี้ก็ฟ้า เฮ้ย ยังไงวะ ผมก็งงไหนเดี๋ยวจะไปดูก่อนนะครับ แล้วกลับกลับมาบ้านก็ฟ้า โอเค เฮ้ย ยังไงวะกูงง โอเค อ่าอรุอรุณสวัสดิ์ค่ะ ฟ้าไทยผมแปลกๆอรุณสวัสดิ์อ้าวผมตอบอ้าว บรรยากาศสถานที่คุ้นๆตาผม ก็บ้านมึงอ่ะ เอ้า ก็บ้านมึงอ่ะ เอ้า นี่ผมกำลังอยู่ที่บ้านนี่นะ แล้วทำไมฟ้าอ้าวผมต้องขอประทานโทษจริงๆนะคะ เอ้า ขอโทษ นั่นสิ ขอโทษเรื่องอะไรกัน ชั่ววูบ ผมกำลังสังเกตว่าเสื้อผ้าที่ฟ้ามันแปลกๆคุณตาอย่างน่าประหลาด เหมือนว่ามัน เอ่อ เอ่อ คือว่าฟ้ามีเรื่องจะสารภาพนะ สารภาพ สารภาพอะไร เออค่ะ คือจะยังไงดีล่ะ คือว่าความจริงแล้ว ความจริงแล้วมัน ฟ้าชื่อว่าแดงค่ะ เอ้า ฟ้าไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> ความจริงแล้วมันฟ้าชื่อว่าแดงค่ะ เอ้า ยังไงวะ ฟ้าทำเงินพี่หายไปสองพันไม่เกี่ยวเลย ฟ้าไม่ใช่ผู้หญิงหนักเลย ฟ้าเป็นผู้หญิง ฟ้าชื่อว่าแดงค่ะ ฟ้า ฟ้าชื่อว่าแดงเหรอ ค่ะ จริงๆแล้วฟ้า แล้วฟ้า หืม อ้าว เอ้า อะไรวะ อยู่นี่มองเลย เอ้า เอ่อ พี่ขอโทษนะ ฟ้าพูดต่อเถอะ ก็ได้ก็ได้ ว่าแต่สัญญานะว่าจะไม่ ไม่ขัดฟ้าอีก โอเค ผมพยักหน้า ฟ้าเป็นนางฟ้าค่ะ เหรอ ก็เมื่อกี้ก็ฟ้า งงว่ะ ฟ้า อย่าอย่าบอกนะใคร ใคร ฟ้าแสดงอาการโกรธออกมาอย่างเห็นได้ชัด โอเค ไม่ขัด คุณก็ไม่ขัด กูไม่ขัด ผมบอกตัวเอง โอเค นางฟ้าซ่อมบำรุงหมายเลขเครื่อง สี่ศูนย์ศูนย์สอง เอ้า หรือว่าเกมมันติดบั๊ก งงว่ะ ยังไงวะ ยังไงวะ งงว่ะ กูเงิบไปนะ เฮ้ย เอ้า ประโยคนี้คุ้นๆแฮะ นางฟ้าซ่อมบำรุง ใช่เลย ความทรงจำของผมไหลย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งรวดเร็ว เด็กสาวประหลาดที่ผมเจอเมื่อวานก่อน ฟ้าต้องขอโทษจริงๆนะ อ๋อ ที่แอบดัดแปลงความทรงจำของพี่ อ๋อ มึงดัดแปลง โอ้ฟ้าเอ้ย แบบนี้นี่เอง ถึงว่าพากูงง และฟ้าต้องขอโทษที่ดัดแปลงความจำที่ เนื่องจากมาจากพอฟ้าดัดแปลงไปละครั้ง มันก็เลยคือจะยังไงดีล่ะ เอาเป็นว่าฟ้าดัดแปลงอีกไม่ได้แล้วล่ะ ไงนะ ผมฟังแล้วมันตัวเองคือสิ่งของอะไรสักอย่างนะครับ ความจริงแล้วยากที่จะยอมรับ แต่หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมาไม่เชื่อจริงๆล่ะ ดังนั้นณปัจจุบันฟ้าจึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือกับพี่เอามาสิ ไม่สิ คุณปัด เราจำเป็นต้องขอความร่วมมือจากคุณ เอ้า ขอให้ช่วยชีวิตตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณจะบอกตัวเองกับเจ้าตัวกลมๆดีมอนมากกว่านะ ผมคิด อ่าฮะ ถ้าไม่มีคำถามอะไร ฟ้าขอตัวไปลาดตระเวนเพื่อให้แน่ใจว่าละแวกนี้ปลอดภัยก่อนนะคะ มึงยังไม่เคลียร์กับกูเลย มึงจะไปไหนเนี่ย ฟ้ากลับมาก่อน <laughs> ฟ้าลงไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว อ้าวชิบหายละ กลับสู่ความเงียบอีกครั้ง วันนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมด ผมรู้สึกเหนื่อยและล้าล้ากับมัน ขึ้นไปนอนดีกว่า ยังไงวะ ห้องนอนแสนรักของผม ผมนอนตัวเอ่อล้มลงบนเตียง เหนื่อยเกินไม่ทำอะไรอีก ดวงตาของผมค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆ ในที่สุดผมก็หลับไป บทที่หนึ่ง วันอังคารที่ห้ามิถุนายน ยังไงวะ <coughs> เช้าวันใหม่ ผมยังคงรู้สึกอ่อนเพลียอยู่แม้จะไม่มากนัก สายตาของผมกวาดมองไปรอบๆห้องเพื่อสำรวจต่างยามเช้า และแล้วผมก็เห็น อืม อ้าวอีกแล้วเหรอเนี่ย อุ้ย ฟ้ากำลังนั่งรื้อหนังสือของผม <laughs> ดูครับดู โอ้โห โอ้โห โอ้ปลัดเอ้ย ปัด ปัด เฮ้ย เราขอยืมมั่งดิปัด ดูซิมีหนังสืออะไรมั่งดิปัด อื้อหือ มี โอ้โห มี โอ้โห ตัว เอ็กซ์ นะ อื้อหือ ผมเห็นเธอกำลังหยิบหนังสือสองสามเล่มอีกมาดู หนังสือโป๊ไง <laughs> ฟ้าในสนใจหนังสือตรงนี้มาก อ้าว สนใจด้วยครับ และผมเองก็เช่นกัน ชิบหายแล้วครับ สงสัยว่าฟ้ากำลังดูหนังสืออะไรอยู่ ฮะ นั่นมัน ไม่นะ นั่นมันสมบัติต้องห้าม ของผมต้องทหารเลย <laughs> ผมต้องเรียกอะไรสักอย่างแล้ว นี่ทำอะไรอยู่เนี่ย ผมตะโกนเสียงดัง อ้าว อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณปัด มาลื้ออะไรห้องพี่เนี่ย ฟ้า ฟ้าก็แค่สำรวจดูรอบๆเท่านั้นแหละค่ะ มึงไม่ต้องสำรวจ <laughs> มึงรู้ไหมมันคืออะไรอะฟ้า <laughs> พอดีเห็นว่าหนังสือข้อมูลน่าสนใจตรงนั้น สนใจ ฟ้าก็เลยลองหยิบมาเปิดดูฟ้าก็เลยลองหยิบมาเปิดดูค่ะนั่นแหละที่ฟ้าจะพูดนั่นแหละ ถ้าอยากจะหาข้อมูลพี่ว่าพาไปดูทีวีดีกว่านะ ผมพยายามเบี่ยงประเด็นให้เธอเราสนใจชั้นหนังสือ ทีวี อย่าบอกนะว่าฟ้าไม่รู้จักทีวีล่ะ ฟ้าเพิ่งหน้า ฟ้าแทบไม่อยากจะเชื่อว่าฟ้าไม่รู้จักทีวีครับชิบหายแล้วครับ ที่อยู่ด้านหลังเธอเขาเรียกว่าทีวีรู้ไหม เจ้ากล่องแปลกๆนั่นน่ะเหรอคะเออทีวีไม่ใช่กล่องแปลกๆฟ้าก็เลยยืน ยืนมองอยู่ไม่เห็นข้อมูลอะไรเลย มึงก็ต้องเปิด นี่ <laughs> จงใจกวนกันใช่ไหมเนี่ย บู อีกแล้วครับ ฟ้าไม่รู้จริงๆนี่นะทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะ เอาเถอะเอาเถอะยิงก็พูดอารมณ์เสีย ไปไปไปลงไปข้างล่างก่อนไปพี่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อ ผมยิงผมขึ้นเสียง ฟ้าไปก็ได้ งงกับสถานการณ์ เสียงของฟ้าเปิดประตูและวิ่งลงบันไดไปนะครับเอาละทีนี้ก็เหลือแค่ผมคนเดียวในห้องแล้วสินะ ผมเดินตรงไปที่ชั้นหนังสือนั่งมองแล้วจัดมันเข้าที่ หนังสือหนังสือ เรี <laughs> ยบร้อย กลับมาถึงเรื่องฟ้าต่อตอนนั้นถึงแม้ผมจะรู้ว่าไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของผม หรือจะให้พูดอีกเนี่ยว่าจริงๆแล้วไม่เคยมีน้องสาวเอ้ย ไม่เคยมีน้องสาว แต่ยังไงก็เถอะสมองของผมคิดของผมยังว่าเธอคือน้องสาวอยู่ดี ใช่ ไม่ว่าจะยังไงผมก็มีน้องสาวที่ชื่อว่าฟ้า <coughs> เอาละอาบน้ำแล้วรีบลงไปข้างล่างดีกว่า เก็บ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 ฟ้า คุณปัดคะทางนี้ โอ้โห ฟ้าเรียกผม คุณปัด ทานข้าวเช้าสิคะอืมผมสังเกตเห็นว่าฟ้าเป็นอย่างเดิม ป้าเฮ้ยกลับมาใส่เสื้อผ้าอยู่บ้านตามปกติไข่ดาวอีกแล้วไข่ดาวไข่ดาวไข่ดาว ที่เบื้องหน้าผมคือโต๊ะอาหารและไข่ดาวไข่ดาวอีกแล้ว อาหารเช้าเรียบง่ายและดู เรียบง่ายของลูกผู้ชาย ผมเริ่มทำมันวันคืนปกติ เงียบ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  อุ้ยนี่มันรสรสชาติแบบนี้ รสชาติของไข่ดาว ไม่มีอะไรพิเศษเลยอะไม่มีอะไรแปลกถึงแม้มันจะไม่ถูกทำลายด้วยความมือของคนคนอื่นก็ตาม เอ้ายังไงวะ ถ้าทำแบบนี้เรียกว่าอร่อยสินะคะโอ้ย มันก็เหมือนกับทุกๆวันนี่นะพอกินได้พอกินได้ ค่ะพอกินได้พอกินได้โอ้ย แต่ว่าไม่ดีกับคุณปัดทำอย่างนี้ใช่ไหมนะคะ ถ้าจะว่าไปแบบนั้นคงได้มั้ง ชอบพูดอะไรไม่ตรงกับใจตัวเองเลย นี่มึงเห็นปัดเป็นคนอื่นเหรอไม่ <laughs> ปัดปัดเป็นพี่มึงนะครับเออเอามา พูดเหมือนเธอจะ คิดว่าอะไรอยู่นั่นแหละ ก็ไม่เชิงค่ะ ว่าแต่วัดเอาจากประหยัดย้อนหลังในความทรงจำของคุณปัดแล้ว แต่พบว่าพูดไม่ตรงกับที่มีอัตราส่วนหนึ่งเจ็ดในสิบเลยครึ่งเลย โอ้โห นี่ฟ้าใครใช้แอบดูความทรงจำของพี่น่ะ มันเป็นหน้าที่ของนางนะคะ ฟ้าต้องตรวจความทรงจำของคุณปัดทุกๆวันเพื่อทำการประเมินผลและป้องกันความผิดพลาด นอกจากมีเรื่องพูดไม่ตรงกับใจแล้ว ยังมีสถิติของการสนใจในเสรีระของผู้หญิงเช่นนักหน้าอก นั่นไง <laughs> ไม่ไม่ใช่ครับ ผู้ชายทุกคนครับ ผู้ชายผู้ชายร้อยละเจ็ดสิบนะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ ทั้งเพื่อนในมหาลัยแม้แต่ฟ้าก็ยังเป็นน้องสาวอีกมากมายกว่าสิบครั้งในช่วงเวลาสามวันก่อนเลยนะคะ ไอ้ปัด ดูนี่นี่ปัดดูหน้าอกน้องเหรอครับ อืม หรือจะเอาละโอเคพอละพอละพี่รู้ละพี่รู้ละพี่รู้พี่รู้ ว่าแต่ฟ้าเคยเรียกพี่เหมือนกัน เออเริ่มดีกว่า คุณปัดอยากจะให้ฟ้าเรียกพี่ชายอะไรทำนองนี้เหรอคะ เรียกว่าพี่เฉยๆก็พอแม่คุณ รับทราบค่ะ พี่ปัด เออ เอาละอิ่มพอดีเลย เดี๋ยวฟ้าเก็บจานไปล้างจานให้นะคะ เก็บเก็บเก็บฟ้าเดินตรงไปข้างครัวเจ็บกลางหน้าผมด้วย ผมได้ยินเสียงเธอฮัมเพลงไประยะฮัมเพลงไประยะระหว่างล้างจานในอ่างไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็เดินไปห้องครัวเพื่อล้างเศษแล้วเพื่อเก็บ เท่าที่สังเกตดูมันเป็นตามมือคนกินมากชีวิตประจำวันของผมเลยเนี่ย ความสามารถของฟ้าในมหาศาลจริง <coughs> พี่คะวันนี้พี่มาเรียนตอนบ่ายใช่ไหมเสียงฟ้าตะโกนถามดังออกมาจากในครัว คาบแรกบ่ายโมงพี่คงจะออกบ้านตั้งแต่เที่ยงแล้วนะ แต่อย่างนั้นฟ้าจะพยายามกลับมาให้ทันก่อนเที่ยงแล้วกันนะ จะออกไปงั้นเหรอ ออกไปลาดตระเวนกับหน้าที่ของฟ้าซ่อมบำรุงนะคะโอ้ย เออ ได้เวลาแล้ว ฟ้าไปนะคะอยู่เฝ้าบ้านจนกว่าฟ้าจะกลับมาล่ะ เฮ้ย ฟ้ารีบเปิดประตูไปข้างนอกทันทีที่พูดจบอ้าวเอาละเข้าเวลาด้วยกันหนึ่งทีดีกว่า ดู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  ผมคอยดูเอ็นไปช้าแล้วหันหน้าเป็นโทรทัศน์ ในมือถือรีโมทคอยเป็นเวลาดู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  ไม่มีรายการอะไรน่าสนใจเลยเนี่ย ข่าวบางเช้าก็มีแต่เรื่องซ้ำๆฆ่ากันตายอุบัติเหตุข่าวยอดนิยมปิดทีวีนอนดีกว่านอนเข้าเวลาดีกว่าแม่งสนุกกว่าเยอะครับ พอครับ อ่ะ เฮ้ยต่อดีกว่าเนาะโอเคมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสงสัยเกี่ยวกับนางฟ้า ว่าด้วยความเชื่อพราหมณ์นางฟ้าเป็นโอปาติกะอย่างหนึ่ง แค่นั้นไม่มากพออธิบายนางฟ้าผมเจอแน่นอน มีสองสามข้อที่ผมจะรู้เกี่ยวกับพวกเธอ ข้อแรกนางฟ้าสามารถเปลี่ยนแปลงความทรงจำของคนได้ ข้อสองพวกเธอสามารถจำแลงเครื่องแต่งกายได้หลายแบบ ข้อสามถ้ายึดจากนางฟ้าเป็นหลักนางฟ้าดูยังไงก็ไม่น่าไม่ใช่คนดีที่ตายไปแล้วมันขึ้นสวรรค์แล้วเกิดมาเป็นนางฟ้าแน่ๆน่าจะเป็นสิ่งชีวิตหลายรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งมากกว่านะนี่คือข้อสรุปของผมในขั้นต้นนะ โอ้ยออกข้างนอกดีกว่าผมลุกขึ้นยืนและเดินตรงไปประตูบ้าน อู้ โอเคครับขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ <laughs> เออกำลังมันๆเลยเนาะ